ค่ะ คำว่ารู้เนี่ย รู้โดยปัญญาต่างกับรู้โดยจำอย่างไร และต่างกับรู้โดยจิตรู้อย่างไรสามรู้เชิญอาจารย์นพค่ะ
ครับก็เป็นการกล่าวถึง สภาพรู้นะครับสามสภาพธรรมะก็คือสัญญาเจตสิกนะฮะซึ่งเป็นสภาพจำจิตหรือวิญญาณนะครับซึ่งเป็นสภาพรู้ที่เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้และปัญญาซึ่งเป็นเจตสิกซึ่งเป็นสภาพที่รู้ตามความเป็นจริงนะครับ ซึ่งท่านก็อุปมาไว้ ในเรื่องของการ รู้อารมณ์นะครับโดยการจำ โดยกิจของสัญญาเจตสิก รู้อารมณ์โดย จิตซึ่งเป็นใหญ่เป็นประธาน ในการรู้อารมณ์และรู้ด้วยปัญญาเจตสิกนะครับคือรู้ตามความเป็นจริง เหมือนกับ เด็กทารกนะครับซึ่งถ้าเห็น กหาปณะหรือเหรียญเงินเนี่ยฮะเหรียญหรือสตังค์เนี่ยนะครับ เขาก็ไม่รู้ค่าของเงินนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเหรียญนั้นเนี่ยเป็นเหรียญที่ทำจากอะไรจริงหรือปลอมก็รู้ว่า เป็น สิ่งอย่างหนึ่งเท่านั้นเองนะครับมีรูปร่างอย่างนั้น แต่สำหรับ ผู้ใหญ่นะครับหรือชาวบ้านทั่วไปเนี่ยถ้าเห็นกหาปณะหรือเห็นเงินก็รู้ว่ามีค่าที่จะซื้อของซื้ออะไรได้นะครับแต่ว่าไม่รู้ อย่างช่างผู้ชำนาญนะครับที่เป็นช่างที่ทำกหาปณะนั้นเนี่ยจะรู้เลยว่าลักษณะอย่างนี้เป็นของจริงหรือของปลอมฉันใดการรู้อารมณ์ของสัญญาก็เพียงจำ เท่านั้นเองนะครับเพราะสัญญาเจตสิกเกิดกับจิตทุกดวงจำทั้งนั้น จะจำด้วยความที่ไม่รู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงคือสัญญาที่เกิดกับโมหะนั้นก็ สักแต่ว่าจำในอารมณ์นั้นนะครับไม่ได้ด้วยความแยบคายอะไร จิตซึ่งเป็นสภาพรู้นะที่เป็นใหญ่เป็นประธานนะครับก็เป็นสภาพที่รู้แจ้งในอารมณ์นั้นซึ่งก็แล้วแต่ว่าจิตนั้นจะเป็นจิตชาติใดเป็นอกุศลก็รู้อย่างอกุศล นะครับ ดูเหมือนว่าจะสลับซับซ้อนแยบยลนะครับแต่ไม่แยบคายที่จะเป็นกุศลก็มี นั้นโดยทั่วไปก็คือจิตซึ่งเป็นลักษณะที่เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้อารมณ์ ก็เหมือนกับอุปมาเหมือนกับคนทั่วไปที่เห็นเงินแล้วก็รู้ค่าของเงินแต่ว่า ไม่สามารถที่จะรู้นะครับเหมือนกับช่างผู้ชำนาญที่จะรู้ว่าเหรียญนั้นเป็นเหรียญจริงหรือเหรียญปลอมเหมือน อุปมาก็เหมือนปัญญาเจตสิกซึ่งเกิดขึ้นแล้วเนี่ยรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงว่า อะไรเป็นสิ่งที่ดีอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับนั่นก็คือสภาพรู้ ที่เป็นสัญญาเป็นจิตและเป็นปัญญาซึ่งต่างกันครับ ครับเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญญาเกิดนะครับปัญญาเจตสิกเกิดร่วมด้วยกับจิตใดจิตนั้นก็เป็นจิตที่ประกอบด้วยปัญญานะครับคือเป็นญาณสัมปยุตเพราะฉะนั้น ปัญญาเจตสิกทำกิจรู้นะครับที่เข้าใจตามความเป็นจริงและจิตนั้นก็เป็นจิตที่เป็นกุศลนะครับที่เป็นใหญ่เป็นประธานซึ่งประกอบด้วยปัญญาด้วยและสัญญาที่เกิดร่วมกับจิตนั้นก็จำอย่างเป็น จิตที่ดีนะครับหรือว่าจำเป็นอย่างเป็นกุศลที่ประกอบด้วยปัญญาด้วยและถ้ายิ่งเป็นปัญญาที่รู้แจ้งในลักษณะสภาพธรรมะตามความเป็นจริงเป็นวิปัสสนาญาณ ความจำนั้นนะครับที่จำนั้นก็จำถูกนะครับในลักษณะสภาพธรรมะค่อยๆรู้ในความไม่ใช่ตัวตนของสภาพธรรมะค่อยๆเป็นอนัตตสัญญาเพราะนั้นก็แล้วแต่ว่ามีปัญญาเกิดร่วมด้วยไหมเพราะนั้นเนี่ยแม้ ถ้าไม่มีปัญญาเกิดร่วมด้วยนะครับ สัญญากับจิตนั้นก็ จำแล้วก็รู้ อารมณ์ไปตามสมควรกับจิตนั้นประเภทนั้นๆแต่ถ้ามีปัญญาเกิดร่วมด้วยไม่ว่าจะเป็นความจำหรือจิตก็ จำถูกคิดถูกเพราะว่าเกิดประกอบกับปัญญานั่นเอง
คือก็ผมเข้าใจว่าจิตเกิดขึ้นทุกครั้งนี่ต้องมีสัญญาเจตสิก ส่วนวิตกะเจตสิกเนี่ย ในขณะใดก็ตามถ้าวิตกะเจตสิกซึ่งเป็นอนัตตาเนี่ยเมื่อเขาตรึกขึ้นมาเนี่ยก็สามารถจำได้ ว่าวันนี้ พูดเรื่องอะไรฟังเรื่องอะไรรับทานข้าวกับอะไร ท่านอาจารย์สุจินต์จะช่วยกรุณาเพิ่มเติมครับ
ค่ะตอนนี้ก็มีสี่คำแล้วนะคะ คือจิต สัญญา ปัญญา แล้วก็วิตกะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจแต่ละอย่างนะคะ เช่น จิตเป็นสภาพที่รู้แจ้งลักษณะของสิ่งที่ปรากฏ สิ่งที่ปรากฏทางตาในขณะนี้ค่ะ จิตนะคะ เป็นสภาพเห็น ลักษณะที่ปรากฏคือรู้แจ้ง เพราะว่าสิ่งที่ปรากฏก็ต่างๆกันไป ถ้าออกไปข้างนอกนี่ก็ไม่เหมือนที่อยู่ข้างในแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจิตก็เป็นสภาพที่รู้แจ้งสิ่งที่กำลังปรากฏ เสียง จิตเป็นสภาพที่ได้ยินนะคะ เสียงนั้นมีลักษณะอย่างไร จิตก็ได้ยินคือรู้แจ้งในเสียงที่ปรากฏกับจิต ไม่ทราบลักษณะของจิตตอนนี้มีข้อสงสัยอะไรหรือเปล่าคะ คือค่อยๆไปนะคะ เพราะว่าสภาพของจิตเป็นสภาพรู้ ถ้าเป็นต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยค่ะ ก็ไม่มีสภาพรู้เลย เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะเห็นไม่ได้ยินไม่ได้คิดนึก แต่จิตเป็นสภาพรู้ก็หลากหลายไปนะคะ ว่าจิตแต่ละประเภท เช่น จิตที่เห็นเนี่ยค่ะ ไม่ใช่จิตที่ได้ยิน นี่ก็คนละอย่างนะคะ เป็นธาตุแต่ละชนิด แต่ว่าธาตุที่รู้เนี่ยค่ะ เป็นลักษณะที่เป็นใหญ่เป็นประธาน นั่นเป็นลักษณะของจิต ตอนนี้แน่นอนนะคะว่าสิ่งใดๆก็ตามที่ปรากฏแล้วก็จิตเป็นสภาพที่รู้เช่นเห็นหรือว่าได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสกำลังคิดนึกนะคะจิตก็เป็นสภาพที่รู้แจ้งอารมณ์หรือสิ่งที่กำลังปรากฏนี่เป็นลักษณะของจิต ขณะนี้ทุกคนจำ ไม่ใช่มีแต่เพียงสิ่งที่ปรากฏ ถ้ามีแต่เพียงสิ่งที่ปรากฏเนี่ยจะจำได้ไหมคะว่าใครเป็นใคร ไม่ได้เลยใช่ไหมคะแต่ขณะนี้ค่ะไม่ใช่มีแต่เห็นแต่ยังจำด้วยเพราะฉะนั้นลักษณะที่จำเนี่ยค่ะเป็นลักษณะของสภาพธรรมะที่ไม่ใช่จิตนะคะจิตเป็นสภาพที่รู้แจ้งแต่ในขณะที่จิตเกิดเนี่ยค่ะต้องมีสัญญาเจตสิกสภาพธรรมะอีกอย่างหนึ่งซึ่งเกิดกับจิตและจำสิ่งที่เห็น ลักษณะที่จำเนี่ยค่ะไม่ใช่ลักษณะที่รู้แจ้งเพราะฉะนั้นลักษณะที่จำเนี่ยเป็นสัญญาเจตสิกเป็นกิจ ของเจตสิกชนิดนี้นะคะซึ่งจะไม่ ทำหน้าที่ของเจตสิกอื่นเลยไม่ใช่โทสะไม่ใช่อิสสาไม่ใช่โลภะมีหน้าที่อย่างเดียวคือจำนะคะไม่ว่าเกิดเมื่อไหร่ก็ต้องเกิดกับจิตแล้วก็จำสิ่งที่จิตเห็นเพราะว่าสัญญาเองก็รู้อารมณ์เดียวกับจิต เพราะฉะนั้นในขณะนี้พิสูจน์ได้ค่ะทุกคนไม่ได้มีแต่เห็นแต่จำด้วย ลักษณะที่เห็นนะคะเป็นลักษณะของจิตแต่ขณะที่จำสิ่งที่เห็นขณะนั้นก็เป็นลักษณะของสัญญาเจตสิก ขณะที่ได้ยินเสียงจำหรือเปล่าคะจำเสียงด้วยสามารถที่จะรู้ได้ว่าเสียงใครและถ้าเป็นคำเนี่ยก็ยังสามารถที่จะจำคำนะคะเสียงสูงเสียงต่ำของคำเพราะฉะนั้นสัญญาก็ทำหน้าที่จำเพราะฉะนั้นสัญญาเจตสิกเนี่ยจะเกิดกับจิตทุกประเภทและก็ทุกขณะไม่เว้นเลย ขณะนี้มีสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ จิตเห็นสัญญาจำแต่ไม่รู้ความจริงของสิ่งที่ปรากฏ เพราะฉะนั้นการที่สามารถที่จะเข้าใจลักษณะของสิ่งที่ปรากฏขณะนั้นเป็นลักษณะของปัญญา ไม่ใช่ลักษณะของจิตที่เห็นไม่ใช่ลักษณะของสัญญาเจตสิกที่จำแต่เป็นปัญญาที่เห็นถูกเข้าใจถูกตรงตามความเป็นจริงของสภาพธรรมะนั้น เช่นสิ่งที่กำลังปรากฏทางตาเนี่ยค่อยๆคคิดนะคะ กำลังปรากฏ และเวลาที่ เราเคยทรงจำไว้เสมอนะคะว่าเป็นคนเป็นสัตว์แต่ให้ทราบว่าขณะนั้นนะคะเราไม่ได้จำลักษณะของสิ่งที่ปรากฏแต่เราไปจำสิ่งที่เราเคยจำเป็นรูปร่างสันฐานว่าสิ่งนั้นเป็นอะไร เพราะฉะนั้นสัญญาขณะนั้น ที่เป็นอกุศลทำให้ไม่รู้ความจริงนะคะก็เป็นสัญญาวิปลาสจนกว่าจะในขณะนี้เอง ได้ฟังบ่อยนะคะในพระไตรปิฎกก็พูดถึงคำว่ารูปารมณะในภาษาบาลีซึ่งหมายความถึงสิ่งที่ปรากฏทางตา เพื่อเตือนให้รู้ว่าความจริงทำไมเป็นคำนี้ไม่เป็นเรื่องราว ไม่ได้พูดถึงคนสัตว์ไม่ได้พูดถึงบัญญัติเลยแต่พูดว่าจักขุวิญญาณกับรูปารมณะนะคะเพราะเหตุว่าจักขุวิญญาณเห็นสิ่งที่ปรากฏเพราะฉะนั้นลักษณะจริงๆของสิ่งที่ปรากฏเนี่ยค่ะจิตเห็นไม่ได้จำสัญญาจำแต่ไม่ได้รู้ว่าสิ่งนั้นน่ะจริงๆแล้วก็เป็นแต่เพียงสภาพธรรมะอย่างหนึ่งที่กำลังปรากฏ ที่ปัญญาจะต้องค่อยๆละความไม่รู้นะคะและการที่เคยยึดถือว่าสิ่งที่ปรากฏเนี่ยเป็นสัตว์เป็นบุคคลสืบต่อจนเหมือนไม่ดับเลยทุกสิ่งทุกอย่างปรากฏเหมือนไม่ดับเลยเพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่การรู้ลักษณะของรูปารมณ์หรือสิ่งที่ปรากฏ แต่พอได้ฟังบ่อยๆนะคะแม้จะเคยเห็นเป็นคนเป็นสัตว์ก็เริ่มเข้าใจว่าลักษณะจริงๆของสิ่งนี้เนี่ยก็เพียงปรากฏเท่านั้นเอง หลับตาก็ไม่เห็น แล้วก็เวลาที่นอนหลับ ไม่ได้คิดอะไรเลยก็ไม่มี สิ่งหนึ่งสิ่งใดปรากฏเลยแต่ถ้าขณะใดที่ไม่ใช่จิตที่หลับสนิทก็จะมีการคิดถึงสิ่งที่เห็นแล้วและขณะนั้นก็เพราะจำสิ่งที่เห็นแล้ว เป็นเพราะจิตเคยเห็นแล้วก็เป็นสัญญาที่จำและก็ยังมีเรื่องราวของสิ่งนั้นนะคะว่าสิ่งที่เราคิดในฝันเนี่ยค่ะเป็นเรื่องอะไรเป็นกุศลหรืออกุศลเป็นเรื่องไปเที่ยวสนุกหรือว่ากำลังได้รับความทุกข์อย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้ขณะนั้นก็คือเป็นจิตที่คิดพร้อมกับสัญญาที่จำแต่ปัญญาไม่ได้รู้เลยว่าขณะนั้นเป็นสภาพธรรมะที่ต่างกับเห็นต่างกับได้ยินเพราะว่าเป็นการคิดนึกซึ่งเกิดนะคะเพราะการสะสมแล้วก็ดับไป วิตกกะเจตสิกนะคะไม่ใช่ วิญญาณหรือจิต ไม่ใช่สัญญาเจตสิก แต่ว่า ยากที่จะรู้ลักษณะของวิตกกะนะคะเพราะเหตุว่าขณะเห็นเนี่ยค่ะถ้าโดยปริยัติทราบว่าไม่มีวิตกกะเจตสิกเกิดแต่จักขุวิญญาณดับ จิตขณะต่อไปคือสัมปติฉันนะ มีวิตกกะเจตสิกเกิดร่วมด้วย แล้วใครจะรู้ลักษณะจริงๆของวิตกกะ เพราะว่าเป็นสภาพที่จรดในอารมณ์ เพื่อเวลาที่จิตขณะต่อไปเกิดก็จะทำกิจพิจารณาลักษณะนั้นซึ่งเมื่อดับไปแล้วนะคะจิตที่เกิดขณะต่อไปก็ทำโวทัพนกิจเพราะเหตุว่า เราจะเห็นได้ค่ะว่าแม้ว่าเราจะเรียกชื่อของเจตสิก ทั้งหลายจำได้เจตสิกมีห้าสิบสอง และเจตสิกประเภทใดเกิดกับจิตทุกประเภทก็จำชื่อได้แต่ไม่ใช่ว่านะคะเราสามารถที่จะรู้ลักษณะของเจตสิกนั้นๆจนกว่าสติปัฏฐานเกิดเมื่อไหร่เพราะว่าปัฏฐานะคือที่ตั้งนะคะสติเป็นสภาพที่ระลึกคือรู้ตรงลักษณะของสภาพธรรมะนั้นเพราะฉะนั้นการที่เราจะเอาคำนิยามคำว่าวิตกกะเป็นสภาพที่จรดเป็นสภาพที่ตรึกนะคะมากล่าวยังไงก็ตามเพียงแต่ว่าเราเริ่มจะเข้าใจความต่างของลักษณะของเจตสิกขั้นฟัง แต่ว่าตราบใดที่สติสัมปชัญญะหรือสติปัฏฐานไม่ได้ระลึกลักษณะของสภาพธรรมะนั้นนะคะ ก็ไม่ใช่การที่จะรู้ตัวจริงๆของสภาพธรรมะนั้น เพียงแต่รู้ว่าลักษณะนั้นต่างกับสัญญา ต่างกับวิจาระ หรือว่าต่างกับเจตสิกอื่นๆ เพราะเหตุว่าสภาพของวิตกะเจตสิกจริงๆก็คือเป็นสภาพที่จรดในอารมณ์ ขณะนี้มีสิ่งที่ปรากฏ เห็นอะไร นั่นคือวิตกะจรดในอารมณ์นั้น พร้อมด้วยสัญญาความจำ พร้อมด้วยจิตที่กำลังรู้แจ้งในลักษณะนั้น และก็รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอะไร
ท่านอาจารย์ครับวันวันหนึ่งการจำเนี่ยส่วนใหญ่จะจำเรื่องราวของคนสัตว์สิ่งของต่างๆนะฮะในชีวิตประจำวันส่วนมาก แต่ในขณะที่ได้ยินได้ฟังเรื่องของปรมัตถธรรมเนี่ยรู้สึกว่าความจำในเรื่องปรมัตถธรรมน้อย เนื่องจากแสดงว่าเราได้ยินได้ฟังพระธรรมน้อยกว่าชีวิตที่อยู่กับโลกที่เป็นคนเป็นสัตว์ใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ค่ะ และถ้าจำก็ยังจำเรื่องด้วยซ้ำไป ใช่ไหมคะ จำชื่อจิตมีเท่าไหร่กี่ประเภท
ครับ
เพราะฉะนั้นญายธรรม ธรรมที่พึงรู้ ไม่ใช่เป็นชื่อต่างๆนะคะ แต่ว่าลักษณะของสภาพธรรมะที่มีจริงๆที่กำลังปรากฏ และปัญญาสามารถที่จะเห็นถูกเข้าใจถูกในธรรมะนั้น
เพราะฉะนั้นจนกว่า จะค่อยๆเรียนรู้กับลักษณะธรรมะจริงๆที่ไม่ใช่เรื่องของชื่อใช่ไหมครับขณะนั้นสัญญาจะค่อยๆจำพร้อมกับสติปัฏฐาน ในชีวิตประจำวันเนี่ยถ้าสติเกิดเนี่ยเพียงรู้ลักษณะ ของลักษณะธรรมะแล้วค่อยๆเรียนรู้ลักษณะธรรมะที่กำลังมีจริงเช่นขณะที่แข็งปรากฏเนี่ย รู้สึกกำลังค่อยๆเรียนรู้แต่รู้สึกเหมือนกับว่า ความจำในขณะนั้นไม่มั่นคงถ้าไม่งั้นผมก็รู้สึกว่าจะต้องรู้ชัดได้ว่า แข็งเป็นเพียงแข็ง
ค่ะ
เนื่องจากว่าไม่เคยจำว่าแข็งเป็นแข็งไม่ใช่ตัวตนเป็นต้น
ถ้าไม่รู้ลักษณะนะคะ จะจำมั่นคงในลักษณะนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นปัญญาจึงมีหลายขั้นนะคะ ขั้นฟังสุตตมยปัญญา ต้องอาศัยการฟังค่ะ ขณะนี้มีเสียง แล้วก็มีคำนะคะ แล้วก็จำได้ อย่างคำว่านามะ รูปะ ธรรมะ สิ่งที่กำลังปรากฏ นี่คือสัญญาจำทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าจินตามยปัญญาก็คือว่าเมื่อจำแล้วนะคะ ไตร่ตรอง พิจารณา เข้าใจความหมายของสิ่งที่ได้ยินได้ฟังขึ้นนะคะ ยังมั่นคงไม่ได้เลย เพราะเหตุว่าไม่ใช่การรู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏ ทั้งๆที่รู้ว่าพระธรรมทั้งหมดเนี่ยค่ะ เป็นเรื่องของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนี้ทั้งนั้นนะคะ เห็นภาษาบาลีก็มีจักขุวิญญาณ สิ่งที่ปรากฏก็มี แต่เราจำชื่อก่อน เพราะเหตุว่าเราได้ยิน ตราบใดที่สติสัมปชัญญะนะคะ ไม่ได้รู้ลักษณะนั้น จะชื่อว่าเป็นการจำที่มั่นคง ไม่ได้เพราะเหตุว่าชื่อลืมได้ พระไตรปิฎกเนี่ยค่ะทุกคนอ่านได้กว้างขวางมากมายนะคะแต่ใครจะทรงจำได้อย่างท่านพระอานนท์ ตั้งแต่คำแรกคำเริ่มของพระสูตรนั้นนะคะจนถึงคำสุดท้าย ไม่ได้ลืมเลยค่ะเป็นเหตุการณ์ที่ยาวนะคะเช่นสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน แล้วก็มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะเสด็จไปบิณฑบาตแต่เวลายังเช้านักก็ได้ไปสนทนาธรรมกับพราหมณ์ซึ่งมีอัธยาศัยที่สามารถที่จะสะสมการฟังให้เข้าใจได้และการสนทนาทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ นี่คือท่านพระอานนท์ ความจำของท่านเนี่ยค่ะไม่มีผู้ใดที่จะเทียบได้เลย แต่สำหรับเราเนี่ยเราก็จะรู้ได้นะคะว่าเราได้ยินได้ฟังแต่ความเข้าใจของเราน้อยมากความจำของเราเนี่ยเราจำชื่อแต่เพราะว่าความเข้าใจนั้นไม่ชัดอย่างในนี้จะมีคำว่าจรณธรรมด้วยนะคะพระคุณของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจำชื่อแต่จรณะคืออะไร ต้องเป็นความเข้าใจนะคะเราถึงสามารถที่จะจำได้มิฉะนั้นก็จำเพียงชื่อทั้งหมดเนี่ยค่ะก็เป็นเรื่องราวของสภาพธรรมะที่มีจริงมากมายมหาศาล จนกระทั่งเราสามารถที่จะรู้ได้ว่าปัญญาของเราเนี่ยแค่ไหน นี่คือเริ่มเป็นผู้ตรงที่จะรู้ว่าผู้ที่เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลายในครั้งนั้นจนกระทั่งถึงท่านที่กระทำสังคายนานะคะปัญญาของท่านมหาศาล แต่สำหรับเราซึ่งสะสมปัญญามาพอที่จะรู้สิ่งใดได้นะคะตามกำลังเราก็สามารถที่จะค่อยๆสะสมนี่คือสัญญา ความจำซึ่งเกิดกับจิตทุกขณะนะคะขณะที่กำลังค่อยๆเข้าใจสัญญาก็จำด้วยจำสิ่งที่เข้าใจ เพราะฉะนั้นก็เป็นสภาพธรรมะที่ เกิดดับรวดเร็วละเอียดมากมหาศาลมากมาย จนกว่าจะค่อยๆเข้าใจแล้วก็ปัญญาที่เกิดจากการฟังเนี่ยค่ะก็จะนำไปสู่การอบรมความรู้ความเห็นถูกที่ถูกต้อง มิฉะนั้นแล้วปัญญาที่เกิดจากการฟังจะไม่เป็นปัจจัยให้สติสัมปชัญญะเกิดถ้ารู้ผิด เข้าใจผิดนะคะแต่ถ้ารู้ถูกว่าขณะนี้ค่ะมีสิ่งที่ปรากฏ แล้วก็เข้าใจหรือยังว่าสิ่งนี้เนี่ยปรากฏนะคะ เมื่อกระทบจักขุปสาทะแล้วดับแล้วก็เกิดดับสืบต่อไม่เที่ยงเลยนี่คือสิ่งที่ฟังจนกว่าจะประจักษ์อย่างนั้นไม่ได้แน่นอนถ้าไม่มีการเริ่มต้นจากการที่ในขณะนี้กำลังฟังอย่างนี้นะคะแล้วก็เข้าใจจริงๆว่าขณะนี้สิ่งนี้ที่ปรากฏทางตา ไม่ได้พูดว่าคนว่าสัตว์เลยแต่สิ่งนี้ลักษณะนี้สภาพธรรมะนี้ที่ปรากฏทางตาเป็นธรรมะชนิดหนึ่ง จนกว่าจะค่อยๆเพิ่มความเข้าใจขึ้นเมื่อนั้นก็จะรู้ว่าที่กล่าวคำว่าไม่ถือหรือไม่ยึดมั่นไม่ติดในนิมิตอนุพยัญชนะคือเมื่อไหร่ขณะไหนเมื่อกำลังค่อยๆเข้าใจถูกต้องในลักษณะของสิ่งที่ปรากฏซึ่งเป็นเยยธรรม
ครับต้องใช้เวลาจริงๆเพราะว่า
ก็เป็นผู้ตรงค่ะ
ครับ ครับเพราะว่า
ต้องเป็นปัญญา
กราบท่านอาจารย์สุจินต์ที่เคารพค่ะ ดิฉันจะขอพูดต่อตั้งแต่หัวข้อที่เรื่องกล่าวถึงเรื่องสัญญานะคะว่า เรามักจะไปจำสัญญาเนี่ยมักจะไปจำหรือคุ้นเคยกับการที่จะเห็นเป็นคนเป็นสัตว์แล้วก็จะข้าม ครั้งแรกก่อนที่จะเป็นคนสัตว์ก็ต้องมีสิ่งที่ปรากฏทางตาแต่ตรงนี้ค่ะเนื่องจากก่อนที่จะมาศึกษาธรรมะเราไม่ได้เข้าใจตรงนี้เลยว่าก่อนที่จะเห็นเป็นคนเป็นสัตว์ จะต้องมีสิ่งที่ปรากฏทางตาก่อนเพราะฉะนั้นปกติทั่วๆไปก็มักจะเห็นเป็นคนเป็นสัตว์เลยแต่แม้แต่เห็นเป็นคนเป็นสัตว์เลยตรงนี้ค่ะท่านอาจารย์ก็สามารถที่จะอบรมให้ระลึกรู้ได้ว่าเป็นสภาพรู้ยังไงท่านอาจารย์ช่วยกรุณาแนะนำเพราะ
ค่ะ
มักจะพูดค่ะท่านอาจารย์ว่าอุ้ยเห็นเป็นคนเป็นสัตว์แล้วมันผิดอย่างนี้มันก็ไม่ใช่อ่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ความไม่รู้ลักษณะของสภาพธรรมะทั้งหมดในชีวิตประจำวันนะคะจะต้องอบรมเจริญปัญญาจนกว่าจะรู้ทั่ว
รู้ทั่วคือหมายความว่ารู้ทั่วในที่หมายว่าอะไรปรากฏก็ระลึกตรงนั้นใช่ไหมคะถึงได้ไม่มีอะไรกฎเกณฑ์
ค่ะ เราไม่เคยรู้ปรมัตถธรรมใช่ไหมคะ เรารู้แต่บัญญัติเรื่องราวเช่นถามว่าเห็นอะไรก็ตอบว่าเห็นคน ไม่มีความเข้าใจแม้สักนิดว่าจริงๆและเห็น สิ่งที่กำลังปรากฏก่อนนะคะแล้วก็คิดถึงรูปร่างสันฐาน เพราะฉะนั้นถ้าไม่ศึกษาธรรมะเนี่ยค่ะจะแยกบัญญัติกับปรมัตถ์ไม่ได้เลย ไม่มีความเข้าใจว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยที่เข้าใจว่าเป็นเราหรือว่าเป็นคนหรือว่าเป็นวัตถุสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะคะทั้งหมดเป็นธรรมะนี่เราพูดจากผู้ที่ได้ศึกษาและประจักษ์แจ้งนะคะว่าทั้งหมดเป็นธรรมะเพราะฉะนั้นทุกคำที่ได้ยินเนี่ยค่ะต้องไตร่ตรองเมื่อไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลนะคะมีสภาพธรรมะเพราะฉะนั้นที่เข้าใจว่าเป็นคนเป็นสัตว์ก็เพราะเป็นสภาพธรรมะที่ไม่รู้จึงยึดถือสภาพธรรมะนั้นว่าเป็นคนเป็นสัตว์นี่คือการฟังค่อยๆเข้าใจนะคะแม้แต่ว่าเห็นธรรมะหรือว่ารู้ว่าทุกอย่างเป็นธรรมะเนี่ยค่ะก็เป็นแต่เพียงคำพูดที่อาศัยความเข้าใจในขั้นการฟังเพราะฉะนั้นพระธรรมที่ทรงแสดงเนี่ยไม่ได้ทรงแสดงเพียงให้เข้าใจ ในขั้นฟัง ต้องสามารถที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะตามที่ได้เข้าใจถูกต้องด้วย ด้วยเหตุนี้พระ